น้องก็มาถึงคันที่สองนะครับเช้านี้นะครับ อยู่พี่ละครับบ้านหอเบิงนะครับ
ก็อยู่รถเจ้าออกไปนอกเงื่อนลูกน้องไปจอดจอดเดินน้ำมัน
ตัวนี้ มีเอามาสองคันเลยนะครับ ไกลแน่ครับผม แล้วก็มื้ออื่นที่ได้ขึ้นไปพรเจริญนะครับ ไปติด แนวขาดกับแนวตากทุนวันนะครับพรเจริญกับพุ่นละครับ บึงกาฬ <coughs> ต่อเลยนะครับ เพราะว่าต้องได้หยุดบุญกฐินนะครับ วันที่สี่ที่ห้านะครับ มาเลยมาเลยวิทย์โย เดี๋ยวที่ เอารถคันนี้เข้าไปข้างในนะครับ บอกมันเลย เข้าเข้าเข้าในเลย เข้าในคอกรถเลยลุงชิน ขึ้นไปคอกรถเลย มันจะได้เอาหัวไปนี่ ต่อให้พุ่นต่อ เอาเข้าไปอวยรถตั้งทางไปต่อ <laughs> เอาหัวกลับมานะครับสองคันพี่น้อง อันนี้ก็เป็น ของไอ้ คันบนหรือรอกันนะครับหกกิโลนะครับ ของสามสิบหกแรงแล้วก็ ไปกุดบากนะครับ กุดบากตัวเลย ตัวเดินเอามาพี่ เดินหนามา เออ ไม่
ว่าเลยนี่ ที่ว่าเอาหา
<laughs> ครับ
แค่หัวหน้า
เฝ้าไปเลยเฝ้าไปเลยบ่โดนดิ นะครับสามสิบหกแรง
ถ้าวันนี้เราอันเราเนี่ยได้ยินเจ้าคนคน
ครับ ว่าขันขึ้นรถสวมแล้วบ่ได้ยินหยังดอก
มีเงินเงินแต่เรื่องว่าวันพยานก็เป็นเขา
อืม ทุกคน รถน้อยนะครับ ว่าแม่น คันที่สามแล้วบ่นี่ ผู้ผมมาติดนะ
เห็นของหน้านั่นละเบอ
บ้านนี้นะ ปีกายผมมาติดสองคันเฮียงกันเลยเด้
ของใจเพชรน่ะพี่น้องเดียวกันญาติเดียว
ครับ หาทีมแรงสองคันเลยเมื่อปีที่แล้ว แต่ว่าเฮียนเพิ่นอยู่ทางไหนบุ
อู้ยบ้านน้อยหนองแคน
ไปอีกพุ่นแม่นวะโอ้
ของไทยบ้านน้อยหนองแคน
มื้อนั้นปีที่แล้วผมมาติดสองคันเลยจอดเฮียงกันเลยปีที่แล้ว หาทิพแรง ไปเห็นตัวอย่างกันอยู่ทางพุ่นล่ะติ
ก็ไปเห็นของเพิ่นท่านละเบอที่แรกเพิ่นว่าเทศเอา
พอแล้ววะ โอ้ยเฮ็ดเอาก็บ่ได้ราคานี้ดอก
เวลาเราขึ้นไป
<laughs> มันบ่แล้วดอก
บ่มีเวลา
และแต่แลซื้ออะไรก็วินแล้ว
แม่
ให้เขามาติดจังซี่แล้วเลยเขาจ่ายเงินทีเดียวแล้วเด้อ ลองเบิ่งก็ได้ดอกว่าเฮ็ดเอาเอง
กินข้าวกินน้ำหรือเปล่าครับเนี่ย
ยังแล้วครับ ครับ
เฮ็ดให้คือมันกินเอาเอานั่น
ไปตลาดก่อนก็ได้ <laughs> คราวเดียวจะได้ผมผมสิได้ไปต่ออีกนะผมมีคันหนึ่งคันบนห่างจากนี่ประมาณจัก หกเจ็ดโล อยู่อำเภอวังยางคือกันนี่แหละ
บ้านหยัง
บ่รู้คือกัน ต้องโทรถามแล้วก่อนเดี๋ยวผมโทรถาม วังยางนี่ละนี่ครับพี่น้องเด้อ นะขอจะเบิ่งครับผมเพราะว่า ติดได้เบิดแล้วครับสามสิบสี่ สามสิบหก ยี่สิบแปดแรงขึ้นมาพี่ละครับ นะครับอันนี้ก็เป็นคันที่สามของสายนี้นะครับปีที่แล้วก็มาสองเครื่องเลี้ยงกัน นะครับมื้อนี้ก็มาวังยางอีกนะครับสองเครื่องคือกันนะครับพี่น้อง เอาค่อยจะเบิ่งกันนะครับ คันที่สองของรอบก็เรียบร้อยนะครับผมสามสิบหกแรงนะครับอยู่อำเภอวังยางนะครับผมจังหวัด ไอ้สกลหรือนครพนมเหรอพี่น้องนคร วังยางเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นสกไอ้สกลว่าพี่น้องถอยดากไปพูดเลยตัว รอบนี้สี่เครื่องนะครับผมรถปิกอัพกับรถตู้มานํกันนะครับ เพราะว่าผมเล็งส่งงานเพราะวันที่วันหยุดไอ้ผมจะได้หยุดสองมื้อนะครับแล้วก็ทางอูก็กำลังผลิตของอำเภอมันจาคีรีนะครับผมแม่เราอยู่บ้านหนองไหรอๆบ้านหนองแปนที่ผมไปติดสามคันลวดนะครับ ไอ้ เพิ่นสั่งไว้หลายเดือนแล้วครับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับเพิ่นจะไปยกอ้อยยกมันนะครับ เพิ่นสั่งไว้ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับผมก็ได้ไปส่งเราประมาณวันที่ติดตั้งวันที่เจ็ดนะครับ ครับบุญกฐินแล้วนะครับพี่น้องก็สิได้ไปติดตั้งให้เพิ่นนะครับออกเดินทางยามคืนยามแลงนะครับ กำลังเฮ็ดของบ้านหนองไหนะครับผมอำเภอมันจาคีรีนะครับ ติดตั้งวันที่เจ็ดนะครับผม แล้วก็สิไปกุดจับไปทางพุ่นละครับไปทางอุดรต่อเลยนะครับพี่น้อง สามสิบหกแรงสวยๆนะครับ เป็นแยกระบบกระบอก control อันนี้เป็นคันที่สามแล้วนะครับของ ท้องไอ้ หมู่บ้านเลาะๆนี่นะครับ ปีกายสองปีนี้หนึ่งอาจเออปีนี้สองนะครับวังยางวังยางปีละสองเครื่องนะครับ นะครับแต่ว่าสกลน่ะหลายเครื่องแล้วนะครับ มามาตลอดนะครับ แถวอากาศอำนวยแถว ไอ้ศรีวิไลบ่ แถวพุ่นล่ะครับแถววานอนนิวาสนะครับปีปีวังปีนี้แหละครับหลายเครื่องแล้ว นะครับกระบอกใหญ่ๆนะครับผมพี่น้อง นะครับเสร็จรอบนี้ก็สิขึ้นไปของมันจาเพิ่นสั่งไว้ตั้งแต่เดือนกุมภานะครับของบ้านหนองไห ออกจากบ้านหนองไหก็น่าจะได้ขึ้นไป ไอ้อุดรสามเครื่องนะครับผมมีอำเภอนาวัง อำเภอเมืองอุดร แล้วก็ อีหยังอ่ะ อำเภออีหยังบ่พี่น้องผมจำบ่ได้ ที่หนองแสงบ่ครับอีกคันหนึ่ง นะครับเป็นสามเครื่องนะครับรอบต่อจากขอนแก่นแหละพี่น้อง นะครับก็เรียบร้อยแล้วก็สิไปคันที่สามต่อและใกล้ๆกันครับบ่เกินเอาคือจอดไว้หั่น เอาเมียนเมียนเมียนบัดนี้ นะครับ แล้วก็สิไปคานบนเลยนะพี่น้องคานบนรู้สึกว่าจะเป็นสีส้มนะครับ แล้วก็กินข้าวกินน้ำนะครับกัน มันงานมันเล็งนะครับผมซึ่งปีเดือนนี้ก็สิหยุด นะครับบุญหลายนะครับพี่น้อง ก็สิบุญไอ้ คือบ่ถอยดากเข้าไป เราสิเลี้ยวยากได้ถอยดากออกไปเลย นั่นแหละ พี่น้องเราก็ปีกายติดไปแล้วปีนี้ก็มาติดให้เราอีกนะครับ ก็ได้มาเรื่อยๆครับสกลนคร แต่ว่าบาง มันก็อยู่คนละโซนนะครับสกลมันหลายหม่อง โอ้โอ้อากาศอำนวยวานอนนิวาส ยังก็ อำเภอ ไอ้ โอ้หลายพี่น้องหลายหลายอำเภออยู่สกลมาติดน้ำผม แล้วก็บึงกาฬนะครับติดติด บึงกาฬกับแถวพรเจริญนะครับที่ว่าติดติดชายแดนระหว่างสกลนะครับ เราก็คันที่สี่จะไปกุดบากนะครับเด้อสี่สิบห้าแรงนะครับเนี่ยพี่น้องก็ประมาณนี้แหละผู้ใดอยากได้นะครับอยากสั่งกับอู่เฮาก็สั่งได้พี่น้องเด้อนะครับบริการถึงหน้าบ้านนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับผมนะครับราคาเป็นกันเองนะครับต้องลงคิวหาลังเทียกับเป็นเดือนไปนะครับกว่าสิได้นะครับบ่แม่นว่าสิได้ง่ายๆเที่ยวๆผู้คนสร้างหลายพี่น้องนี่ครับสำหรับเบอร์โทรของเฮานะครับนะครับราคาบ่บ่สูงหลายเฮ็ดคุณภาพนะครับมันก็งานก็สิหลายในจักน้อยนะครับนะครับส่วนมากเขาเจ้าก็เว้าปากต่อปากอันนี้ก็เป็นปากต่อปากนะครับเด้อเพิ่นเว้าปากต่อปากเพิ่นมีตัวอย่างให้เบิ่งนะครับยืนเสร็จแล้วเพิ่นก็ไปเบิ่งในช่อง YouTube นะครับว่าเฮาเฮ็ดงานไปไปฮอดไสนะครับฮอดจังหวัดใดแล้วนะครับเพิ่นก็รอคิวกันนะครับเรื่อยๆส่วนมากก็ปากต่อปากนะครับผมงานพวกผมทุกมื้อนี้แล้วก็ YouTube เนี่ยเพจเพจนั่นก็มีแน่แต่ว่าส่วนมากก็งานหลักๆก็คือปากต่อปากกันนะครับแล้วก็เบิ่งใน YouTube แน่นะครับเพราะว่า เอฟ ซี ใหม่ๆเพิ่นก็หาลางคนก็บ่ทันได้เคยเห็นนะครับเพิ่นก็เข้าไปติดตามแล้วก็เบิ่งผลงานของเฮาทุกมื้อหาลางคนเบิ่งปีสองปียังสั่งได้นะครับดูนี่เบิ่งจนว่านะครับก็สิสั่งของราคาหมื่นใดก็ต้องเบิ่งคักๆนะพี่น้องเบิ่งเปรียบเทียบกันหลายๆอู่หลายๆหม่องหลายๆบ่อนนะเบิ่งราคาเบิ่งโครงสร้างต่างๆเบิ่งการบริการนะครับบริการหลังการขายบริการนะครับคือหลายๆอย่างพี่น้องก็เบิ่งเอาล่ะครับอู่ใดดีพี่น้องก็จัดไปโลดนะครับผมนะครับจัดเลยนะครับแต่ว่าอู่เฮากะนะครับบ่ว่าแต่รุ่นไหนก็ไปให้คือเก่านั่นล่ะโอเคพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งคันที่สามกันต่อเลยนะครับเพราะว่าต้องได้ลงโคราชแล้วก็มื้ออื่นจะได้ขึ้นพรเจริญนะครับผมคันเดียวแต่ว่าเป็นชุดปักตักงานอาจสิใช้เวลาในจักหน่อยนะครับชุดปักตัก two in one กับแนวขาดมันอยู่ในตัวเดียวกันนะครับพี่น้องค่อยเบิ่งมันสิออกมาเป็นหน้าต่างได้ผมก็หัวแต่เฮ็ดคันแรกกันล่ะปักตัก two in one นี่